อัปเดตกระเป๋าของคุณสุภาพบุรุษกันบ้างนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายของท่านสุภาพบุรุษค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่ตัวสะพาย cross body ตัวนี้เลย เรียบหรูดูดีมากนะคะ เป็นงานฟอกนิ่ม ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากแอฟริกานะคะ เป็นจระเข้เคแมน จุดเด่นของสายพันธุ์นี้ก็คือหัวกะโหลกเขากระดูกค่อนข้างเยอะเลย ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะเยอะเลยค่ะ ก็คือสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ พี่ๆค่ะมีสีดำอย่างเดียวนะ ใบนี้กว้าง เก้า นิ้วสูง สิบจุดห้า นิ้วหนา สองจุดห้า นิ้ว ราคาใบละ หกพันเก้าร้อย บาท หกพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือเป็นราคาแบบพิเศษสุดพิเศษ แล้วก็พิเศษสุดๆ <laughs> สุดพิเศษพิเศษสุดๆ สุดกว่านี้หาไม่ได้แล้ว พี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เอ่อเป็นเคแมนเหมือนกัน ราคาในเว็บไซต์ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย กว่าบาทนะคะ หมื่นหกพัน น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ หกพันเก้าร้อย บาท แล้วงานตัวนี้คือสวยมากพี่ๆดูสิอะถ้าสนใจคือแคปภาพทักแชทได้เลยนะจ๊ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลย พี่ๆท่านไหนรับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิป เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะ สะพายรุ่นนี้นะ ไม่ว่าคุณผู้ชายนะคะ จะสะพายไปทำงานหรือว่าสะพายไปเที่ยวได้ทุกโอกาสอ่ะเดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูนะคะ พี่ๆขาใบนี้สามารถใช้งานได้ทุกโอกาสเลยอะมันแบบ cross body ออกมาแล้วมันดูดี ดูดีหัวกะโหลกแบบสวยมากๆ แล้วผู้ชายคุณผู้ชายที่ใช้กระเป๋าจระเข้นะคะ จะดูเท่ดูมีเสน่ห์ซับในเป็นหนังวัวค่ะ ดูเท่ดูมีเสน่ห์คือคุณผู้หญิงเห็นนี่กรี๊ดเลยอย่าว่าแต่คุณผู้หญิงเลยค่ะ คุณผู้ชายด้วยกันก็มอง เชื่อไหม นี่พี่ๆดูข้างใน แล้วข้างในนะ นี่ช่องที่หนึ่งอ่ะอันนี้ช่องที่สองนี่รวมเข้าไปนี่ช่องที่สองนะคะแล้วก็มีช่องซิปตรงกลางช่องที่สามหูซับในเป็นหนัง <laughs> ซับในเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีช่องด้านข้าง ช่องที่ <coughs> สี่เฉพาะช่องด้านข้างตรงนี้ที่เป็นซับผ้านะคะ นอกนั้นจะเป็นหนังหมดเลย แล้วก็อู้ตรงนี้ก็ซับหนังด้วย พี่ๆขานี่อ่ะหนึ่งนับใหม่หนึ่งสองสองแล้วนะอ่ะตรงนี้สามตรงนี้สามตรงนี้สี่ช่องทับซับหนังทั้งหมดสี่ช่องเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซับผ้านะคะ เป็นเป็นห้ารวมกับช่องซับผ้าเป็นห้าแล้วรวมกับช่องซิปตรงนี้เป็นหกช่อง ช่องซิปด้านหลังจะเป็นซับผ้านะคะพี่พี่คะสายพันธุ์นี้ดูกระดูกนะคะ สวยตัวสายสะพายก็จะเป็นสายหนังจระเข้ด้วย เคแมนนะคะ cross body ของท่านสุภาพบุรุษเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยน้องเอ๋ยังมีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมของแถมช่วงนี้ก็จะเป็นขาจระเข้แท้ค่ะ ไม่ต้องอธิบายเลยเนาะแพงหายาก <laughs> สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมก็จะ เอ่ออยากรู้เลยเนาะอาจจะดูหลายๆคลิปก็แล้วกันเนาะน้องเอ๋ก็มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ รุ่นต่อไปน้องเอ๋ให้ดูตัวนี้ เมื่อกี้น้องเอ๋ให้ดูเป็น Cayman ใช่ไหม อันนี้น้องเอ๋จะให้ดูเป็นสายพันธุ์ alligator พี่ขอรูป alligator ด้วยจ้ะ อ่าสำหรับ alligator นะน้องเอ๋มีให้ชมสอง สองสีด้วยกัน ซึ่งเปิดดูข้อมูลได้นะคะพี่ๆว่าน้องเอ๋นะให้ข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงถูกต้องมากน้อยแค่ไหนเปิดดูได้ alligator สายสายพันธุ์เมื่อกี้มาจากแอฟริกา ส่วนสายพันธุ์นี้มาจากอเมริกา ซึ่ง alligator เนี่ยจะอาศัยอยู่ทางตอนใต้ ส่วนมากอยู่แถบ ฟลอริดามีเยอะมากทางตอนใต้ของอเมริกา เป็นสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลก สามารถหาดูข้อมูลได้ค่ะ กระเป๋าใบละ สิบห้า ล้านคือผลิตจาก alligator นะคะ สำหรับ alligator รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อ่ะน้องเอ๋ให้ดู ถ้าเราคือต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยเขาไม่ยอมให้เขาไม่ยอมให้สายพันธุ์ของเขาเป็นสองรองใครอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับสรีระของน้องเนี่ย จะผลิตกระเป๋าอ่ะค่อนข้างยากมาก เพราะว่าน้องน้องอ้วนและสั้น <laughs> น้องน้องอ้วนและสั้นนะคะ พี่พี่คะหัวกะโหลกของน้อง ดูตรงนี้ หัวกะโหลกของน้องอยู่ตรงนี้ เออ จะมีแค่สี่ปุ่มพี่พี่เห็นไหม หัวกะโหลกเป็นคู่นะคะนับเป็นคู่คู่หนึ่งคู่สองแต่ถ้าตัวไหนสวยๆก็จะมีคู่สามคู่สี่กระดูกจะค่อนข้างหนาแล้วก็อวบจะไม่เล็กเรียวแหลมคมเหมือนสยาม แต่ละสายพันธุ์นะมันจะมีจุดเด่นแล้วก็จุดที่แตกต่างกันอย่างเมื่อกี้ของอ่า อ่าของของของแอฟริกา หัวกะโหลกก็จะเยอะใช่ไหมแต่อันเนี้ยหัวกะโหลกเขาจะไม่เยอะเหมือนสายพันธุ์เมื่อกี้แล้วนะ จะมาเป็นคู่ จะไม่ใช่หกปุ่มเหมือนสยามด้วยมาเป็นคู่เป็นคู่ คือมาตรฐานอยู่ที่สี่แต่ถ้าสวยมากมันก็จะเป็นหกอย่างเงี้ยเออถ้าสวยมากมันก็จะมีเป็นหกแล้วก็ผิวเปลือกมะระโดยรอบเนี่ยจะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็นูนชัด กระดูกมีความอวบมีความหนาจะไม่เรียวเล็กแหลมคมเหมือนสยาม ใบนี้นะ กว้าง สิบห้า นิ้วสูง สิบเอ็ด นิ้วหนา สองจุดห้า นิ้ว ราคาใบละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลกกระเป๋าใบละ สิบห้า ล้านนะคะของ Hermès นะคะ ก็ผลิตจาก alligator นะคะวัยรุ่นค่ะนี่คือถูกจัดอันดับมาแล้ว อันดับที่สองจะเป็นแม่น้ำไนล์ส่วนแอฟริกากับสยามเนี่ยจะอยู่จะอยู่เท่ากันเลยนะคะพี่พี่ขานี่ดูให้ดูสองสีเดี๋ยวพี่พี่ดูความสวย ดูความสวยสายพันธุ์นี้นะ ไล่ดูเลยหนังสวยขนาดไหนพี่พี่ดูสิโอ้โหคู่หนึ่งคู่สองคู่สามหนังคือสวยมากนะคะ นี่คือ alligator แท้ๆเลยนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากประเทศอเมริกานะเอ่อ alligator นี้ไม่ได้อยู่ทั่วๆไปนะคะพี่พี่ขาโนนอยู่อเมริกา <laughs> เป็นย้ำว่าเป็นสายพันธุ์ที่แพงที่สุดจ้ะถ้าชอบรุ่นนี้นะ ทักมาหาน้องเอได้เลย อ่ะดูข้างในกันสักนิดหนึ่งเสียรูดซิปไว้ให้พี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอ่ะดูสีดำมีแค่สีละหนึ่งใบ หกพันห้าร้อย บาท ราคานี้ไม่แพงนะพี่ๆนะ เป็นราคาที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว และสำหรับตัวนี้นะคะอาจจะถือหรือว่าจะสะพายใส่เอกสารเนาะทำงานอ่ะจริงๆ รุ่นเนี้ยคุณผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าเป็น working woman ใส่ทำงานอะไรเอ่อโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย รุ่นเนี้ยเหมาะมากๆเลย มาดูข้างใน ดูข้างในนะคะ หนึ่งช่องสองช่องรูดซิปไว้เลยค่ะ หนึ่งช่องสองช่อง แล้วก็ช่องซิปตรงกลาง แล้วก็ช่องซิปด้านข้าง อ่ะพี่ๆต้องเห็นนับให้ดู หนึ่ง สอง เป็นหนังวัวสามเป็นหนังวัว เฉพาะสามช่องนี้ถ้าคิดเป็นมูลค่าตลาดเกิน สามพัน นะคะ เพราะว่าช่องใหญ่ เฉพาะช่องซิปด้านข้างที่จะเป็นซับผ้า โอเคไหม แล้วก็จะมีช่องเล็กช่องน้อยช่องอเนกประสงค์ด้านข้าง ตรงนี้นี่ก็เป็นหนังวัวด้วย พี่ๆขาเฉพาะค่าซับในก็ไปไกลแล้ว นี่คือน้องเอ๋เอา alligator สายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลกนะคะ มาให้พี่ๆได้ครอบครองที่ร้านน้องเอ๋เนี่ยมีสยาม มี alligator มีแม่น้ำไนล์แล้วก็มีแอฟริกา แต่ตอนนี้ที่ร้านไม่มีเลยก็คือแม่น้ำไนล์เพิ่งหมดไป ถ้าหาได้ก็จะเอามาอัปเดตให้ชมนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมี พี่ๆมันต้องนำเข้ามันแพงนะ ดูดิ ให้พี่ๆได้ครอบครองในราคาสุดแสนพิเศษ หกพันห้าร้อย บาท พี่ได้จระเข้เป็นตัวถูกมากนะน้องเอ๋จะบอกว่าการเลี้ยงจระเข้อะใช้ต้นทุนมหาศาลนะ หรือนำเข้าก็ใช้ต้นทุนมหาศาลด้วย เพราะว่ากฎกติกาของของของต่างประเทศเขาจะมีฤดูเนาะต้องมีการลงทะเบียนมีค่าลงทะเบียนมีมีหลายอย่างอ่ะพี่ๆกว่ามันจะได้งานมาแต่ละใบมันไม่ใช่เรื่องง่าย รุ่นนี้มีสายสะพายยาวให้นะคะอ่ะชอบใบไหนก็ทักมาได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ